โอ้ น้ำแห้งแล้วเป็นหาดดีจังเนาะ
ไม่ก็ไล่
บ่ ได้ปลาตะเพียนแดงดิ หางแดงดิ
ปลาหางแดง
ตะเพียนหางแดงหั่น
เมื่อวานนี้ได้ ตัวหามตัวอ๋อ
นะ
ตรงนี้มันเป็นยังไงนะ ลมมันแหงให้
มาแต่เช้าติ
โอ้มาวังใกล้
ของบ่ายติ
โอ้ตัวตุกกระลุดเฮียยำได้บ่เฮียเมื่อวาน บอกไปไหมแม่อยาก เออ ไปใหม่
แล้วคันนี้คือบ่เอาลง
อย่าไปตี
อ๋อ อ๋อ ทางคุณได้ปลาข้อสองตัวบ่
เมื่อวานนี้
ตีทางนั้น
ตัวนึงก็เมื่อวาน
เด้อ
ตีเล่นกันนี่นะ
อืม
ปล่อยล็อกเลยครับ กินมาแล้วก็ แล่นเข้าแม่มเตะต่อ
โอ้ ตอไม้หลายจังเนาะ
โอ้ ปลากินต้องลากออกข้างอะเนาะ
แม่น
ออกข้างเหรอ น้ำเมื่อวานเขาได้จังเลย มื้อนี้เรามัน เป็นน้ำลมแฮงที่เป็นเลย
มันมันมันเป็นนำคนนำ โชคหมานบ่หมาน
เหี่ย
เหี่ยพร้อม
ดี
อืม เข้าท่า
น่ากินจะก็ปลาก็ได้ แต่มันกินบ่เข้าเลย
มือมัน
มันแฮงไป ปลามันเข้ามาบ่ได้ อืม บ่เดี๋ยวอาจารย์เงียบไปนี่เลย มือใหม่ หาเล่น
หาเล่น
เออ เบ็ดลูกเขาเซาเล่นก็เลยมาหัดเล่น
มาหัดเล่น นี่ก็อยู่ซื่อๆนะครับ
เออ ซื้อเหยื่อร้อยสองร้อยก็บ่เสียดายว่าได้ปลาไปกิน ไปเล่นไพ่ บางมื้อเบิดเป็นพันว่ะ <laughs> ลูกเลยเห็นฮอดมาเล่นอย่างนี้ก็เลย เดี๋ยวก็ซื้อเอ็นซื้อคันให้
ดีว่าเขาซื้อให้
เอาคัน คันตาลนี่ก็เขาซื้อให้เลย ดีใจหลาย เห็นพ่อมาเล่นด้วยไง
ออกกำลัง
เล่นเด็กกันนั้น
โอ้ยลมแฮงลมแฮงยังเสียว่าต้องละยานแดดแล้วเนี่ย
ปลา อ้วนก็ปลาปลา มึงอย่ามาใกล้นะ ไปเลย
จะเก็บแล้ววะนะ เก็บเบ็ดแล้ววะนะ ได้ปลา
เอาเขาเมียมาขึ้นเขา
คนละกินนะเนาะ
แน่นอนเลยปลาที่กระจำกินเนี่ยเลยล่ะ เจ้าเก่ามาลงปั๊บนี่ปรากฏว่า ลงแล้วนะเขาอ่ะ
ได้เลยบ่ ผิดกินบ่ได้
จำกินเนี่ยมันตายเหรอ ไอ้ไปลงมังเก่าเขานี่ยาเกินมาขันยาไปขึ้น ใกล้เคียงเขาอ่ะ
แสดงว่ากลับแล้วนะ ยันเบ็ดแล้ว เห็นไอ้ไอ้คนซื้อไข่ซื้อยังนะ
เรา มาก็เมื่อเนี่ย
มาลงบ่นะ ก็ได้ดีอยู่กันเหรอ
เราลงนี่นะลงใกล้เคียง
นั่นน่ะ
ไหวว่า เนี่ยไปถึงเขาเขา ปลาก็ได้
ดงไม้ไผ่ดีนะบนเนี่ย หรือว่าสังเลย
เป็นเป็นไม้อันได้ รถนั้นนะมี ต่อหัวอันไหนอันไหน
เนอะ
เออมัน กระสังเขาหูทีนี้ละ
อืม
ไม้ปักกระสังเขา เนี่ยเขาบดีเขาต้องหาหลงไหม หลงเก่า
บ่ผสมกล้วยหอมน้ำ
ฮะ
บ่ผสมกล้วยหอมน้ำ กล้วยหอมผสมลองเบิ่ง กล้วยหอมทองนะ
สุดได้สุดได้แล้วล่ะ หากันเล่นสุดแบบ พัดเขา มายังเหรอไปยัง
มาหาถ่ายรูปคนติกเบ็ดนี่นะ ถ่ายคลิป มาลุ้นนำนะ
มื้อนี้ป่ามันก็ เมื่อวานแล้วโอ้โหพอใจจัดแล้วมันเราอยู่ ลองลงลงลงนี่
มงก็มาตีป่า เนี้ยปอม ตีเนี้ยปอม น้อย
ไม่นิ่งเลยคนนี้
แล้วเมื่อวานนี้ได้ไรบ่
เมื่อวานที่สอง
ได้สองโล โอ้แสดงว่าได้ตัวใหญ่ไร
เออต้องกี่ตัวแล้วล่ะ น่าจะไปที่ ยังเป็นไป
ครับ
โหลด ว่า โหล หกขีดเจ็ดขีด
โอ้โคตรหิน ทางนั้นก็กลับแล้ววะพอ โอ้ปลาอย่างขึ้นทางนั้นน่ะ โอ้ มื้อหน้าเอาเหยื่อปลอมมาตีก่อน มื้อหน้าเอาเหยื่อปลอมมาตีก่อน
เหยื่อปลอมได้ปลาค่อดี
ติด
มานอนกันข้างก็
บ่
รถยนต์จอดไว้นอกคนเดียว มื้อแลง
เอาแล้ว
อย่างเดียวเลยเนี่ย
เกาะเกี้ย เปลี่ยนเหยื่อดิ
สร้างอยู่ไกล สร้างอยู่ ล้างไปหน่อย
โอ้ผมผมมาถ่ายตั้งแต่น้ำอยู่ถึงที่ที่
ฮะ
มาถ่ายตั้งแต่น้ำอยู่ถึงใช่
ถึงว่าเดี๋ยว คิดนากันเดี๋ยวครับตรงนี้
บ่ถึงเดือนได้เลยเนี่ย
โอ้สอง วันเริ่มมีบ้านเข้ากันใช้น้ำกันไล่เลย
บ่ เฮ็ดนาปังกันจ้าเนาะ
แล้วก็ เอาไปแก้มลิงให้ปูนพร้อมเดี๋ยว
เนอะ
แบ่งลงไป ปล่อยไปใส่แก้มลิงให้เขาเลยโม
อืม
เฮ็ดเกษตรอะ
ปักไม่ขอนแก่นก็พุ่น เอาขายน้ำ น้ำประปา
อืมบ่ค่ายหรอกวะเพราะว่า ก็ไปแล้วความสร้างอะ เปลี่ยนให้คนเปลี่ยนแล้วว่า ปีกายปีกายปีก้อนให้มันแรงไล่เอาไปเพชรบูรณ์ก็
เนอะ
อืมแต่ไปบ่ฮอดดอกมันตายอยู่แถวนั้น ไอ้ น้ำดุกนี่ดิ
อืม
น้ำมันคาดวางไล่แล้วเอาน้ำไปมันก็บ่ฮอดนะ
ไอ้ห้วยขอนแก่นนั่นถึงบ้านกลาง ขอนแก่นนะ
บ้านกลางอะสิ
ครับ
ไปหมู่สาวสวนมันบ่ ดักเอา นักไปดูดอ่ะ
มันมีไอ้นี่ไอ้เห็นก็ ทางน้ำบล็อกปูนน่ะ บล็อกส่งน้ำน่ะ
ไปเอาไปเพชรบูรณ์แล้วก็ล่ะ ทางเพชรบูรณ์ก็ไป ทหารก็มาซอยอ่ะ มีก้อนๆทีนี้ บ่ฮอดนะรับบ่ฮอดซ้ำ
น่ะสิเอาฮอตอันปักห้วยขอนแก่นวะ เอาไปเฮ็ดน้ำประปาน่ะ ประท้วงกันซะนี่
นี่ก็ได้ยินว่าแกว่าจะไปเพชรปาแล้ว ก็ไป
สีที่ไอ้ อิหยังต่อสันเขื่อนขึ้นอีกบ่ก็ โอ้ ชาวบ้านสิบ่ตายติเขื่อนพังขึ้นมาวะ บ่จมอยู่ใต้น้ำคือประเทศ <laughs> ลาวประเทศจีนติ
มีปีเดียวนะที่มันแรงไล่แล้วก็น้ำไปเพชรบูรณ์เนี่ย
โอ้
พอนะ มันมาใส่ เจ็ดนี่นะ
การเกษตรชุมชนอยู่บ้านนี้บ่
เพราะว่าไป แถวนาเกาะยังก็ น้ำทางนั้นเริ่มปล่อยปลาแล้ว
อืม
ขึ้นดูขึ้นลงก็ เริ่มมีอ่างทาง ไอ้ห้วยน้ำเฮียแล้วดิ
เขียนน้อยเว้ยนี่อ่างน้อย
อืมอ่างแต่ว่ามันก็จุ มันก็เซ็ตมันแคบมันก็อาจจะพอใช้อยู่
พอใช้อยู่มันมันมันเกษตรเขาบ่เฮ็ดกันหลาย ส่วนมากก็มีอย่างปลูกกะหล่ำ ปลูกข้าวนี่บ่มีแน่นอน ปลูกผักปลูกหญ้าป้ายน่ะ ทางนั้นน่ะ บ่
น้ำก้อนี่เขาเฮ็ดนาไร่อะ
อืม น้ำเกาะ แล้วก็แถวบ้านติ้ว เอ่อ บ้านโซก บ้านหวาย ไอ้ท้ายบุ้งท้ายบุญพุ่น เฮ็ดนากันจัง
น้ำก้อนี่มันทั้งเฮ็ดยาพร้อมยาก็หดน้ำบ่คงค่อยตรง
โอ้ ยานั้นใส่น้ำบาดาล
บาดาลก็มีมีมีเป็นบางช่วง
<laughs> น้ำบ่ขาดเลยทางนั้นน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดห้วยปูนนี่ <coughs> เฮ็ดห้วยปูนห้วยปูนใช้บาดาล
อืม
ก็มีบางส่วนที่ใช้น้ำเมือง
น้ำเบื้องก็ใส่ตั้งใส่แต่ไอ้เอาน้ำเข้าทีแรกนะ
วัดเนี่ย เออแล้วก็มันห้วยปูนมันมีน้ำบาดาลมันก็ง่ายดีละ
ครับ
บาดาลเก่าเขาเจาะไปโดนแล้ววะ
อืม เอ้นี่ลูกปลานิลเด้อ
ลูกปลานิลนะลูกปลานิลได้ทาง